จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะทางเราจะทำการคำนวณแนวทางใหม่นะคะหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางใหม่ของเรานะคะสูตรคำนวณหลักสิบบนจะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้หลักสิบบนมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางหลักสิบบนของเรานะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับการคำนวณนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นสองครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกสี่บวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนนี้ก็มีตัวเลขเด่นสามตัวเลขนะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบบนของเรานะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหมื่นสองครั้งนะคะเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกห้านะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกสี่นะคะได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งได้สี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง การคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสามและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่งนะคะ เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งหกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขหนึ่งและเลขสองผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขแปดและเลขเก้าผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกเก้าเก้าเจ็ด เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหมื่นสองครั้งเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดบวกหกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม การคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขแปดและเลขเก้าผลออกสามตัวบนศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้า เก้าบวกสี่นะคะได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดเก้าสาม สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสามและเลขสี่ผลออกสามตัวบนแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกแปดเก้าสามนะคะ จ้ะสำหรับตัวเลขเด่นเก้านี้คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักสิบบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ สูตรคำนวณหลักสิบบนเขาทำมาห้างวดผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นของเรานะคะก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ แนวทางในการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ แนวทางหลักสิบบนของเราในวันนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะก็เป็นแนวทางใหม่นะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นสองครั้งนะคะสามคูณสองได้หก หกบวกห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสี่นะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมสำหรับตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ได้เลขหนึ่งเลขห้าและเลขหกนะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ